นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปะละโลกัสมิงปฏิทาหุนติปานินันติ ขอโอกาส แด่คณะสงฆ์ ซึ่งมีหลวงพ่อพระครูสุนทรสุรกิจรองเจ้าคณะอำเภอเคืองในวัดทุ่งศรีวิไลเป็นประธาน ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายซึ่งมีท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสะธาตุ วันนี้ เราท่านทั้งหลายได้มาพร้อมกันณที่ตรงนี้ เพื่อมีจิตใจอันเดียวกัน ที่จะมาส่งสการ ในงานฌาปนกิจศพคุณแม่หนูมารม ซึ่งเป็นมารดาของท่านพระครูสุตตวิริยาภรณ์ เจ้าคณะตำบลสหธาตุ เราท่านทั้งหลายคนเราเกิดมานั้น ทุกคน มีที่เดียวไป คือ จุดจบแห่งการเวลา จะสั้นจะยาวก็แล้วแต่บุคคล แต่เราท่านทั้งหลายเกิดมานั้น มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันอยู่สามประการ คือหนึ่งเกิดมาเพราะมีบุญ สอง อยู่แล้ว อยู่อย่างมีคุณ จากไปแล้วจากไปอย่างมีทุน เกิดมามีบุญอยู่อย่างมีคุณ จากไปอย่างมีทุนสามประการนี้ ถือว่าเราท่านทั้งหลายเกิดมาในโลกนี้ไม่เสียชาติเกิด คุณแม่หนูมารมก็เฉกเช่นเดียวกัน ท่านเกิดมาเพราะท่านมีบุญ เพราะว่าคนเรานี้ ถือว่าได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐก็ว่าได้ เป็นผู้มีบุญก็ว่าได้ เพราะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกว่ากิจโฉมนุสปฏิลาโภ การที่จะ เกิดเป็นมนุษย์นี่มันเป็นสิ่งที่แสนยากแสนเย็น ที่จะได้เกิดมา คุณแม่หนูมาลมท่านเกิดมาในโลกนี้ถือว่าท่านมีบุญที่ได้เกิดมาเป็นคน ได้มีฐานะ อย่างดี ได้เป็นคนมีฐานะเป็นคนมี ทุกสิ่งทุกอย่าง ฐานะในที่นี้คือฐานะในทางพระพุทธศาสนา ฐานะในทางพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่ว่าฐานะร่ำรวย ฐานะในทางพุทธศาสนาคือมีครอบครัว มีบิดามารดามีพี่มีน้อง ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายล้วนแต่เป็นคนมีฐานะ คือมีพ่อมีแม่มีพี่น้องมีบ้านมีที่อยู่ที่อาศัย เหล่านี้ถือว่าเป็นคนมีฐานะ ไม่งั้นคงจะละหกละเหินเร่ร่อนอาจจะเก็บของเก่าขายอยู่แถวตลาดน้อย คนเหล่านั้นเป็นคนไม่มีฐานะ คือไม่มีที่อยู่อาศัย เกิดมาแล้วมีสกุล คือมีนามสกุลใช้ไม่ตกหล่น มีพ่อมีแม่ให้นามสกุลใช้ไม่ว่าจะใช้ตามพ่อตามแม่ตามกฎหมายกำหนด อันนี้เรียกว่าเป็นคนมีบุญ ที่ได้เกิดมา คุณแม่หนูเกิดมาแล้วท่านก็อยู่อย่างมีคุณ คนในที่นี้คือคุณค่า คุณค่านี่มันเทียบราคาไม่ได้ จะเอาราคาเป็นเงินเป็นทองเป็นทรัพย์สินนั้นมาเปรียบมาเทียบไม่ได้เพราะนั่นคือคุณค่า คุณค่าของคนดูจากที่ไหน ดูจากความเป็นอยู่การประพฤติปฏิบัติตน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยกย่องคน ไม่ใช่คนต่ำคนสูงคนร่ำคนรวยแต่ท่านยกย่องคนที่คุณค่า แม้แต่เป็นภิกษุบวชใหม่ได้7 วัน แต่สามารถบำเพ็ญภาวนา บรรลุสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าพระเถระ ไม่ได้เรียกตามอายุพรรษา แต่ท่านเรียกตามคุณค่าคุณธรรมของบุคคลนั้น คุณแม่หนูมาลมถือว่าเป็นคนมีคุณค่า อย่างน้อยมีญาติพี่น้องมาส่งสการมากพอสมควร ถึงจะไม่เป็นเรือนพันเรือนหมื่นก็ตามไม่เหมือนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันนั้นเทียบไม่ได้ ในโลกนี้ บุคคลที่จากโลกนี้ไปแล้วมีคนมาร่วมในงานศพมากนั้นที่จารึกในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา ไม่นับรวมองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา อันนี้ยกไว้ก่อน ในอดีตที่ผ่านมานั้นมีบุคคลสองคนที่เป็นคนแล้วมีผู้มาร่วมงานศพมาก หนึ่งคือท่านมหาตมะคานธี มหาบุรุษของอินเดีย อันนั้นมีคนร่วมงานศพประมาณ10 ล้านคน อันนั้นถือว่าเป็นอันดับหนึ่ง ส่วนอันดับสองนั้นคือผู้นำอิหร่าน อายาตอลลาโคเมนี มีผู้ร่วมงานศพประมาณ6 ล้านคน ร่วมพิธีฝังศพ อันนั้นแสดงว่าเป็นคนมีคุณค่า ฉะนั้นคุณแม่หนูมาลม ถึงไม่มีคนมามาก แต่ก็ถือว่าเป็นคนมีคุณค่า ทำไมถึงเรียกว่าคนมีคุณค่า อย่างน้อยท่านได้เป็นญาติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นญาติของพระพุทธเจ้า อันนี้คุณค่าอย่างนี้หายาก ในประเทศไทยนี้มีประชากร 50-60 ล้าน จะมีคนสักกี่คน ที่ได้เป็นญาติองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าถามว่านามสกุลมารมนามสกุลเดียวกับพระพุทธเจ้าไหมก็ไม่ใช่ เหตุที่ได้เป็นญาติของพระพุทธเจ้าเนื่องจากว่าท่านมีลูกชาย คือท่านพระครูสุตวิริยาภรณ์ ได้บวชในพระพุทธศาสนา บุคคลใดก็ตามถ้ามีลูกบวชในพุทธศาสนา บุคคลนั้นถือว่าเป็นญาติของพระพุทธเจ้า อาตมากล่าวอย่างนั้นเพราะเอา ในพระไตรปิฎกที่ท่านกล่าวไว้เกี่ยวกับ ท่าน พระเจ้าอโศกมหาราช มหาราชของประเทศอินเดียที่รวบรวมแว่นแคว้นอินเดียจนเป็นปึกแผ่น หลังจากทำการสงครามเสร็จ ท่านหันมานับถือพุทธศาสนา มีความศรัทธาอย่างแรงกล้า ทำนุบำรุงพุทธศาสนา สร้างวัดถวายเป็นพุทธบูชา 84,000 วัดทั่วแว่นแคว้นของพระองค์ชมพูทวีป ถึงกระนั้นได้ทำบุญขนาดนั้น ได้ไปกราบเรียนถามท่านพระกุมารกัสสปะเถระผู้เป็นอาจารย์ว่า ข้าพระเจ้านี่ทำบุญมากขนาดนี้ สร้างอารามมากขนาดนี้ ได้เป็นญาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือยัง ท่านพระมหาเถระกุมารกัสสปะบอกว่าดูก่อนมหาบพิตร ยังไม่ได้เป็น พระเจ้าอโศกมีความปรารถนาเป็นอย่างยิ่ง ที่จะได้เป็นญาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยกราบเรียนถามว่าข้าพระเจ้าจะต้องทำยังไง พระมหาเถระบอกว่าอย่างน้อยต้องมีลูกบวชในพุทธศาสนาถึงจะได้ชื่อว่าเป็นญาติ พระเจ้าอโศกมหาราชจึงได้สละพระโอรสหนึ่งพระธิดาหนึ่ง ให้อุปสมบทในพุทธศาสนาแล้วเป็นพระมหาเถระผู้มีความสำคัญ คือท่านพระมหินทรเถระ กับพระนางสังฆมิตาเถรีบวชเป็นภิกษุณี พระเถระสองรูปนี้เป็นผู้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการเผยแผ่พุทธศาสนา เป็นพระเถระหนึ่งใน9สายที่เผยแผ่พุทธศาสนาไปสู่ประเทศศรีลังกา ทำให้พุทธศาสนาประดิษฐานมั่นคงในประเทศศรีลังกาเพราะอาศัยท่านมหินทรเถระเป็นพระโอรสของพระเจ้าอโศก จึงได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระพุทธเจ้าคุณแม่หนูมาลมนามสกุลมาลมไม่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าแต่ท่านมีลูกชาย แล้วได้บวชในพุทธศาสนาจึงได้ถือว่าเป็นญาติของพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นคุณค่ามหาศาลหาที่สุดหาที่ประมาณไม่ได้ ฉะนั้นท่านจึงเป็นคนที่มีคุณค่าในขณะท่านมีชีวิตอยู่ ท่านจากไปแล้ว ยังมีทุน ทุนที่ท่านจะเอาไปนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองเพราะทรัพย์สินเงินทองนั้น มันไม่สามารถเอาไปได้เอาใส่ปากไว้วันเก็บกระดูกเก็บอัฐิพวกเราก็ไปเขี่ยเอาคืน แม้แต่เอาใส่อะไรไว้ก็เอาไปไม่ได้อันนั้นทุนอย่างนั้นเอาไปไม่ได้ แม้แต่ทุนที่เป็นทรัพย์สินทั้งหลายทั้งปวงก็เอาไปไม่ได้ เงินทองนั้นส่งแค่โรงพยาบาล แต่ลูกหลานทั้งหลายทั้งปวงที่นั่งอยู่ตรงนี้ส่งได้แค่เชิงตะกอนหรือเมรุเท่านั้น แต่ทุนในที่นี้คือทุนที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ได้ประกอบแล้วในขณะที่มีชีวิตอยู่ ถามว่าท่านได้ประกอบไหม อย่างน้อย มีลูกชายบวชจูง ท่านพระครูสุตวิริยาภรณ์นั้นได้บวชจูงท่าน จูงมาตั้งแต่เมื่อไหร่10 กว่าปีที่แล้ว อันนี้คือบวชจูง ส่วนพวกที่บวชเมื่อเช้านี่เขาเรียกบวชหน้าไฟ ไม่เรียกว่าบวชจูง เรียกว่าบวชหน้าไฟเฉยๆ แต่จูงในขณะท่านมีชีวิตอยู่จูงให้ท่านทำบุญทำกุศล จูงให้ท่านเข้าวัดเข้าวาอันนั้นเรียกว่าบวชจูง จูงจริงๆจูงขณะเดินได้ แต่บวชหน้าไฟนั้นไม่ได้จูงเพราะว่าเอาใส่รถสทมาไม่ได้จูง ฉะนั้นการบวชจูง จึงบวชในขณะที่บิดามารดามีชีวิตอยู่ถึงจะเป็นประโยชน์ ถ้าท่านตายไปแล้วมันก็จูงไม่ได้ ฉะนั้นจึงถือได้ว่าคุณแม่หนูมาลม หนึ่ง มาเพราะมีบุญ อยู่อย่างมีคุณจากไปอย่างมีทุน สามประการนี้พวกเราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าท่านหรืออาตมาภาพเสมอกัน วันนี้ท่านทั้งหลายได้มาที่ตรงนี้มาเพื่ออะไร การมางานศพนั้นจุดประสงค์ต่างกัน บางคนบางท่านอาจจะนับอายุ74ไปไว้งวดวันที่1 ที่จะถึงนี้ก็ได้ หรือจะเอาเวลาตายไปอีกข้างล่าง ก็ดี อันนี้เป็นจุดประสงค์ของแต่ละคน บางคนบางท่าน มานั้นเพื่ออะไร เพื่อจะได้กินข้าวต้มได้กินผัดหมี่มันจะได้ไม่ต้องทำอาหารที่บ้านจุดประสงค์ต่างกัน บางคนบางท่านมาเพื่ออะไรจะได้เล่นไพ่เล่นไฮโล ถ้าพระนั่งนานหน่อยก็บ่น เมื่อคืนนี้อาตมากลับดึกนิดนึงก็ต้องขออภัย ขัดจังหวะพวกที่จะเล่นพอดีโชเฟอร์มาบอกว่าเห็นเขาซุบซิบซุบซิบว่ากำลังจะกลับแล้วว่าอย่างนั้น อาตมาไม่ทราบถ้าทราบก็จะลุกเร็วกว่านั้นอยู่ ก็เลยลุกไป3 ทุ่มกว่าต้องขอแสดงความเสียใจด้วยเพราะเสียเวลาท่าน ที่ท่านจะเล่น ต้องขออภัย เพราะไม่ทราบจริงๆว่าท่านมีจุดประสงค์อย่างนั้น ฉะนั้นจุดประสงค์ในงานศพจึงไม่เหมือนกัน แต่จุดประสงค์หลักๆของเราท่านทั้งหลายหนึ่งมาเพื่อ สงเคราะห์ญาติของผู้วายชน มาสงเคราะห์อย่างไรอย่างน้อยได้มาทำบุญสุนทรทานร่วมด้วย ถ้าอยู่เฉยๆไม่มีงานอย่างนี้จะเอาปัจจัยมาให้พ่อใหญ่มาให้พระครูเฉยๆมันก็ดูกระไรอยู่ จะสีข้าวสารมาส่งมันก็ยังไงอยู่ แต่ถ้าได้โอกาสอย่างนี้เรามีโอกาสร่วมทำบุญด้วย บางท่านบางคนมาร่วมเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม บางท่านบางคนได้พวงหรีดมาเคารพศพ ซึ่งได้ดอกไม้ได้ของหอมเหล่านี้เป็นเครื่องบูชาเคารพ อันนี้เป็นการสงเคราะห์ ญาติของผู้วายชน อันที่สองได้มาแสดงตนเป็นคนดี เราทั้งหลายคนดีนั้นบางครั้งมันต้องแสดงตน มันต้องสร้างภาพอย่างท่านนายกนี่มีความจำเป็นอย่างมาก ต้องแสดงตนเป็นคนดีไม่งั้นสมัยหน้าไม่รอด ไม่รอดถ้าไม่แสดงตน มันต้องแสดงตนเป็นคนดีในยามอย่างนี้คือหนึ่งยามเจ็บ สองยามจากสามยามเจ๊ง ยามเจ็บก็ต้องไปเยี่ยมยามถามข่าว ยามจากก็ไปให้กำลังใจยามเจ๊งให้ความช่วยเหลือ ถ้าท่านนายกทำได้อย่างนี้สมัยหน้าท่วมท้นแน่นอนคะแนนไม่มีปัญหา ต้องไปเยี่ยมยามถามข่าวประพฤติตนเป็นคนดี อันที่สามได้รักษาประเพณีอันดีงาม ได้รักษาประเพณีอันดีงามของเราไว้ ในการฌาปนกิจศพในการทำอย่างโน้นอย่างนี้เราได้รักษาประเพณีนิยม ประเพณีนิยมนั้นแล้วแต่ถิ่นแต่ที่ไม่เหมือนกันหาความผิดความถูกไม่ได้ แล้วแต่ความนิยมของถิ่นของที่ บางแห่งก็ทำการศพอย่างนี้ทางแห่งก็ทำอย่างนี้จะว่าบ้านนี้ทำผิดบ้านนี้ทำถูกไม่ได้ แล้วแต่ประเพณีของหมู่บ้านนั้นๆอันนั้นเรียกว่าประเพณีไม่มีบัญญัติในกฎหมายไม่มีข้อผิดข้อถูก เราจึงได้มารักษาประเพณีอันดีงามของเราไว้ในการจัดการศพในการฌาปนกิจศพ อันที่สี่ เราได้น้อมตนเพื่อเป็นมรณสติ อาตมาแสดงธรรม แบบมีเสียง ให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ยิน แต่คุณแม่หนูมาลม เทศกันใหญ่ให้เรารู้ ท่านได้เทศบนเชิงตะกอนว่าลูกหลานเอ๋ยดูแม่เป็นตัวอย่าง ทรัพย์สินเงินทองอะไรแม่เอาไปไม่ได้ อีกไม่นานแม่จะกลับสู่ดินสู่น้ำสู่ลมสู่ไฟสู่ธรรมชาติ ท่านแสดงธรรมหรือเทศแบบไม่มีเสียง ให้พวกเราได้น้อมเข้ามาสู่จิตสู่ใจ น้อมเข้ามาสู่พวกเราทั้งหลายว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้น ไม่เที่ยงแท้แน่นอนแต่ความตายของเรานั่นแหละเที่ยงแท้แน่นอนทุกคนต้องตาย ไม่ว่าอะไรก็ตามแม้ไม่เจ็บไม่ป่วยตายเหมือนกันถ้าเกิดความประมาทพลาดพลั้งบางครั้งบางคราวไม่มีอาการเจ็บป่วยไม่มีลางบอกเหตุ แต่ก็สามารถเสียชีวิตได้อันนี้ประการ ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมาในงานศพนี้ให้ได้หลักใหญ่ๆ4ประการนี้ ไม่ใช่มาเพื่อเปล่าประโยชน์แต่ว่าประโยชน์ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแล้วแต่คนจะมอง มาแล้วมาด้วยการระลึกถึงผู้วายชน ระลึกถึงอย่างไรบ้าง พระท่านสวดให้เราฟังประจำ อาทาสิเมอากาสิเมยาติมิตตาสขาจเมเปตานังทักขินังทัชชา สิ่งเหล่านี้แหละ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเทศสอนตั้งแต่อทาสิเม สิ่งที่เราท่านทั้งหลายจะได้ระลึกถึงผู้วายชนมีอยู่5ประการ 1. อากาสิเม คุณแม่หนูมารม ได้กระทำอะไรให้เรา ท่านก็ไม่ได้กระทำอะไรตรงๆอย่างน้อย ท่านก็ได้สละลูกชาย มาเฝ้าวัดเฝ้าวาโนนกอกแห่งนี้ให้ท่านทั้งหลาย อันนี้ท่านได้กระทำให้เราเราก็ควรระลึกถึงเพราะหายากเหลือเกิน ที่บุคคลที่จะสละบ้านสละเรือนออกบวช แล้วก็ได้เจริญก้าวหน้าเป็นเจ้าคณะตำบลเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะตำบลชั้นเอก อันนี้หายากมากขนาดอาตมายังตอนเป็นยังเป็นแค่เจ้าคณะตำบลชั้นโทไม่ได้เป็นชั้นเอกแต่ท่านพระครูสุตวิริยพรพาดขึ้นชั้นเอกเนื่องจากท่านเป็นมหาปริญญา อันนี้ท่านได้ทำไว้ให้พวกเรา อาทาสิเมท่านได้ให้ อากาสิเม ท่านได้กระทำอะไรไว้ สิ่งอย่างนี้ต้องถามลูกถามหลานผู้ใกล้ชิด ว่าท่านได้ให้อะไรสร้างอะไรกระทำอะไร ไว้ ญาติท่านเป็นญาติของเราไหม คุณแม่หนูมารมอย่างน้อยก็เป็นญาติของท่านทั้งหลายเป็นญาติของอาตมาด้วยทำไมถึงว่าเป็นญาติอย่างน้อยก็เป็นญาติ ที่เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นญาติร่วมโลกเป็นญาติธรรมเหล่านี้ถือว่าเป็นญาติ ญาติในที่นี้ไม่ใช่ญาติทางสายเลือดถ้าญาติทางสายเลือดบางครั้งมันทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็ไม่เป็นญาติหรอกปันมูลกันไม่ถูกนี่มันก็ไม่ญาติแล้วไม่เผาผีกัน พระเจ้าบอกว่าวิสาสาปรมายาติความคุ้นเคยเท่านั้นเป็นญาติอย่างยิ่ง ท่านนายกอบต.นี่ต้องเป็นญาติทั้งตำบล ต้องเป็น ญาติทุกหมู่บ้านต้องมีความคุ้นเคยไม่งั้นไม่ได้มาเป็นนายก ต้องเป็นญาติความคุ้นเคยนี่แหละ คือญาติอย่างยิ่ง มิตรตา ท่านเป็นญาติและเป็นมิตร คุณแม่หนูมาลมคงไม่ประกาศเป็นศัตรูกับใครแน่นอนคงจะมิตรเป็นมิตรกับเพื่อนบ้านพี่น้องลูกหลานทุกคน เป็นมิตรกับเราท่านทั้งหลาย เราเป็นมิตรกันดีต่อกันพูดดีถามดีถามข่าวคราวอะไรต่างๆเหล่านี้ถือว่าเป็นมิตรหรือเป็นกัลยาณมิตร ชี้ผิดชี้ถูกให้ลูกให้หลานเป็นกัลยาณมิตรของลูกของหลาน ชี้ทางถูกให้สิ่งนี้มันผิดนะลูกหลานอย่าได้กระทำ จงกระทำเหมือนแม่พาทำนี้เข้าวัดเข้าวาฟังธรรมฟังเทศประพฤติปฏิบัติตนรักษาศีลสาธรรมอย่างนี้ อันนี้เป็นกัลยาณมิตร สขาจะมีท่านเป็นสหาย ท่านเป็นสหายกับเราไหม ถ้าบางคนบางท่านก็เป็นสหายกัน มีอะไรก็จะปรึกษาหารือกันจะทำบุญทำทานอะไรทุกสิ่งทุกอย่างปรึกษาหารือเป็นสหายกัน เป็นเพื่อนเป็นสหายกันมีความเสมอความคุ้นเคยเหล่านี้ นี่แหละเมื่อคนตายแล้วเราควรจะระลึกถึงด้วยคุณธรรม5ประการเหล่านี้ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนไว้ เราท่านทั้งหลาย เมื่อระลึกถึงอย่างนี้แล้วเราก็จะมีความปลื้มอกปลื้มใจว่าครั้งหนึ่ง ยังได้มีโอกาสมาส่งสการไม่เปล่าโอกาสไม่เสียโอกาส ยังได้เดินทางมาวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็อุตส่าห์เดินทางมาท่านมีภารกิจประชุมที่จังหวัดตอนนี้ท่านก็เดินทางมาถึงนี่ท่านให้ความสำคัญแก่ลูกศิษย์ลูกหาแก่ผู้วายชน ท่านได้อุตส่าห์เดินทางมาเนื่องจากภารกิจท่านก็มากวันนี้มีการประชุม เกี่ยวกับการพระราชพิธี50วันหรือปัญจมวาร ปัญญาสมวาร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็มีประชุมกันที่ศาลากลางจังหวัด แต่พระเดชพระคุณก็ปลีกเวลามาเป็นประมุขประธานให้แก่ท่านพระครูสุตวิริยาภรณ์ ถือว่าเป็นเกียรติแก่ผู้วายชนและเป็นเกียรติแก่ลูกหลานเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายเราถือว่าได้มาในงานศพในวันนี้ ได้อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอย่างน้อย ก็ได้มาเห็นได้มาพบได้มาเจอได้น้อมจิตน้อมใจ ส่งดวงวิญญาณส่งสิ่งที่ดีที่งามคือสักการหรือสักการะอันดีอันงามแก่ผู้วายชน ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายบุญทั้งหลายที่ท่านได้มาประกอบแล้วทำแล้วในวันนี้ก็ดีตั้งแต่วันที่ท่านวายชนไปก็ดีอิมินากตะปุญเยนะ ด้วยอานุภาพแห่งผลบุญทั้งหลายที่ท่านเจ้าภาพได้บำเพ็ญให้เป็นไปแล้วขอให้อำนวยวิบากวิบูลบุญผลแก่ดวงวิญญาณคุณแม่หนูมารมให้ได้ไปเสวยทิพยสมบัติในสวรรค์โน้นเทินบุญอีกประการหนึ่งขอเป็นปฏิการะย้อนตอบหาญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายคิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญดังรับประทานวิชชนาพระธรรมเทศนาเห็นสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้